สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee Stop อี พี ที่ ห้า นะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ พบกับน้ำค้างและพี่เจตนะคะ
อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ห่างหายกันไปประมาณ สอง อาทิตย์ได้มั้ง จะมาแบบธรรมดาไม่ได้นะครับ ก็ อี พี นี้จะพิเศษนิดนึง
ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของจักรยานแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ก็ในปีที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นว่าหลายๆแบรนด์อะมีการเปิดตัวจักรยานรุ่นใหม่ๆ ออกมาเยอะแยะมากมายเลย ก็แต่ละตัวก็จะมีความพิเศษที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะให้ตัวไหนเป็นจักรยานที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม เพราะว่าอะไร
จะมาเลือกกันแค่เราสองคนมันก็จะเหงาไปนิดนึง <laughs> นะครับก็เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีพี่ซุมนะครับจาก Zummy the Cyclist พี่อาร์ตจาก The Nab Rider แล้วก็พี่Jeffrey จาก Bicycle Diary อันนี้ก็จะเป็นฝั่งผู้ชาย แต่เรามีผู้หญิงด้วยอ่ะ
ค่ะ อ่า
สองสาวนะครับ brand ambassador จาก พี เอ็น เอส Emma แล้วก็ปอมมี่นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าแขกรับเชิญเราเนี่ยไม่ได้มานั่งกับเราที่สตูนะครับ แต่ว่าก็ทุกคนจะส่งมาเป็นคลิปแทนนะครับเนาะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าแต่ละคนจะยกให้จักรยานตัวไหนเป็นจักรยานแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
เรามาเริ่มจากของผมก่อนละกัน
อืม
นะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีจักรยานหลายๆรุ่นเปิดตัวกันไปนะครับ ก็บางรุ่นก็จะเป็นเขาเรียกว่าวางขายในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าเปิดตัวในปีที่แล้วเนาะ ก็มีทั้งเปิดตัวแล้วก็ขายแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เปิดตัวแต่ว่ายังไม่ได้วางขาย ในส่วนของผมเนี่ยรุ่นที่ผมให้ว่าเป็นจักรยานแห่งปี Giant Defy Advance เอส แอล
<laughs>
ชื่ออาจจะยาวนิดนึงครับ มันเป็นตัวท็อปเนาะ ซึ่งทำไมถึงเลือกคันนี้ก่อนอื่น ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบปั่นจักรยานทางไกล เขาเรียกว่าเป็นสาย endurance แข่งบ้าง แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนชอบปั่นไกลๆ มันสนุกก็เลยเลือก Giant Defy ซึ่งทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ก็เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นรถ endurance รุ่นใหม่ของ Giant เรียกได้ว่าดีไซน์มาใหม่หมดเลย สิ่งที่เขาทำมาต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือเป็นรถ endurance ที่น้ำหนักเบามาก น้ำหนักเฟรมที่ไซส์ M เนี่ยหนักแค่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า กรัม ซึ่งมันถือว่าเป็นเฟรมที่เบามากสำหรับจักรยาน endurance แล้วความปั่นสบายของเขาเนี่ยมันมากับความ simple ความเรียบง่าย โดยที่ Giant เนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีกิมมิคอะไรแปลกๆ เช่น Specialized เขาจะมีโช้คตรงคอรถ หรือว่า Trek Trek ก็จะมีเขาเรียกว่า ไอ โอ Speed เป็นเทคโนโลยีของเขาที่เขาบอกว่าช่วยลดการสั่นสะเทือนจากผิวถนน อย่างนู้นอย่างนี้ ซึ่งการเพิ่มพวกนี้เข้ามา มันทำให้รถ endurance ของเขาอะน้ำหนักมันเยอะ แต่ Giant เขาไม่มีเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ใส่เข้าไปในเฟรมเลย ก็คือเป็นรถที่ดีไซน์เป็นเฟรมล้วนๆ simple simple เลย มันทำให้น้ำหนักอ่ะมันเบา อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงชอบ Giant ก็จะมีพวกหลักอานกับ handlebar ที่เขาดีไซน์ขึ้นมาใหม่ เนื่องจากเฟรมเนี่ยเขาทำมา simple ให้มันดูเป็นแบบ traditional ทั่วไป เขาเลยใส่เทคโนโลยีไปที่หลักอานของเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่า diffuse diffuse ของ Giant เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ลดการสั่นสะเทือน อย่างเช่นหลักอานเนี่ยจากหลักอาน shape ปกติ แล้วก็พอขึ้นไปด้านบนถึงเบาะมันจะเรียว แล้วการที่เขาทำแบบนี้มันทำให้ตัวหลักอานเขาเรียกว่าให้ตัวได้หรือว่าขยับได้
อื
ซึ่งการที่มันขยับได้มันทำให้ตัวรถเนี่ยดูดซับการสั่นสะเทือนจากผิวถนนได้ ซึ่งแฮนด์ก็เหมือนกัน ซึ่งแฮนด์ของเขาเนี่ยสามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนมากกว่ารุ่นก่อนได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวใหม่นี้เนี่ยก็จะมีความสปอร์ตมากขึ้น โดยที่ช่วงหน้ารถจะต่ำลงนิดนึงถ้าเทียบกับ Defy รุ่นก่อนๆ พอประกอบเป็นรถทั้งคันเนี่ยในสเปคที่พอๆกับพวกรถสาย racing อะไรต่างๆเนี่ยน้ำหนักคันนี้มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดกิโลหรือว่า เจ็ดจุดสอง กิโลเป็นน้ำหนักรถแข่งเลย แต่ว่ารถรุ่นนี้เป็นรถ endurance ที่ต้องการเน้นไปที่ความปั่นสบาย นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ผมถึงเลือกคันนี้ให้เป็น Best Buy ของปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าในไทยเนี่ยน่าจะยังไม่มีจำหน่ายก็รอดูนะครับว่าปีนี้จะจะได้เห็นกันที่ บ้านเราหรือเปล่า โอเคก็มาดูคนแรกกันก่อนแขกรับเชิญของเรานะครับ ซึ่งก็คือพี่เจฟฟรีย์นะครับจาก Bicycle Diary ครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
สวัสดีครับ เจฟฟรีย์นะครับ จาก Bicycle Diary สำหรับคำถามที่ถามมาว่าที่สุดของจักรยานนะครับที่ชื่นชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม คืออะไรนะครับ จริงๆแล้วจะเพิ่งจะทำวิดีโอไปเร็วๆนี้เองนะครับสำหรับที่สุดของจักรยานในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพราะว่าจริงๆจักรยานจะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกมาช่วงปลายๆปีนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพอจะรู้แหละว่าในปี ยี่สิบสี่ เนี่ย จะมีอะไรมาบ้างนะจากที่ได้ดูสเปคต่างๆนะครับ จักรยานที่ชื่นชอบที่สุดเลยนะครับที่เห็นแล้วน้ำลายไหลอยากได้นะครับ ก็จะเป็น Giant Defy สาเหตุนะครับ ก็เพราะว่าเป็นรถประเภท Endurance นะครับ ขี่สบายแต่ว่าเทคโนโลยีของเขานะครับ ผมคิดว่าเทคโนโลยีนี้น่าจะอยู่ได้นานนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับโช้คอัพหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดีไซน์ทำให้รถมันขี่ได้นานขี่ได้สบาย แถมเป็นจักรยาน Endurance ที่เบาที่สุดณตอนนี้อีกด้วยนะครับสำหรับ Giant Defy นะครับ บ้านเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นกันใช่ไหมครับ ลองดูนะครับว่ามีใครใช้กันบ้าง นี่แหละครับจักรยานที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ
ครับก็จักรยานที่พี่เจฟฟี่เลือกนะครับ ซึ่งก็คือ Giant Defy เหมือนกันนะครับเนาะอันนี้คือต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้เตรียม คือในใจเนี่ยผมก็เลือกรุ่นนี้อยู่แล้ว
อืม
นะครับ แล้วพอพี่เจฟฟี่ส่งคลิปมาให้เราดูเนี่ยเฮ้ยรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เหตุผลที่เลือกก็คล้ายๆกันเลย
อืม
นะครับ ซึ่งหลักๆที่ผมมองก็คือรถมันค่อนข้าง simple
อืม
ตัวเฟรมไม่ได้ใส่พวกโช้คเชิร์กอะไรเหมือนที่พี่เจฟฟี่บอกเลย แต่ว่ามันทำให้ปั่นสบาย
อืม
และก็น้ำหนักเบา ก็ขอบคุณพี่เจฟฟี่ด้วยนะครับ ก็ถัดไปเป็นพี่สุ่มนะครับ พี่สุ่มจาก Zummy The Cyclist นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่สุ่มเลือก รุ่นไหน
สวัสดีครับ ผมสุ่มจากช่อง Zummy The Cyclist นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางช่องปั่นกินแฟนะฮะ ที่ให้เกียรติผมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับจักรยานหรือเฟรมที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีเฟรมนั้นเฟรมนี้จักรยานคันนั้นคันนี้ยี่ห้อต่างๆ ก็ออกใหม่กันออกมานะฮะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นมันก็มีดีมีด้อยแตกต่างกันไปแหละนะ แต่ละคนจะชอบอะไรก็คงไม่เหมือนกัน แล้วแต่ feeling ของแต่ละคนว่าปั่นแบบนี้ชอบอะไรปั่นแบบนี้ไม่ชอบอะไรนะฮะ ถ้าถามผมส่วนตัวผมเนี่ย ผมเลือก Niche รุ่นเข้มจริงๆแล้วอาจจะต้องอ่านว่า เค อี เอ็ม อะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมจะเรียกเข้มนะครับ คือโอเคแน่นอนผมขี่นิชอยู่แล้ว มันก็อาจจะมีความเอ็นเอียงอยู่บ้างนะครับ แต่ผมมองอย่างนี้ว่าผมสนใจใน แง่ที่ว่าอยากจะมีจักรยานอีกสักคันหนึ่งที่เหมือนแบบเอาไว้ลุยไปได้ทุกที่อะไรเงี้ยนะครับ คือนิชเข้มตัวใหม่ที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันจะเป็น gravel นะฮะ ซึ่งเอาตรงๆอ่ะผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้องการจะไปหาเส้นทาง gravel ลุยดินเข้า track ก้อนกรวดอะไรต่างๆนานาก็ไม่ได้มีแผนแบบนั้นนะครับ จริงๆคือแค่อยากจะหาจักรยานที่แบบปั่นในเมืองสนุกๆแบบ city ride อะไรเงี้ยคือขึ้นฟุตบาทได้บ้างอ่าสบายๆ เพราะว่าใช้ยางใหญ่ใช่ไหมครับ gravel เนี่ยมันมันใช้ยางใหญ่ได้ หรือว่าเวลาปั่นคือถนนในกรุงเทพอ่ะมันถนนมันแย่ครับส่วนใหญ่อ่ะก็เป็นร่อง ไม่เสมอกันมั่งฝาท่อเป็นบ่อคือถ้าใช้จักรยาน gravel ใส่ยางใหญ่ๆมันก็ช่วยในการที่จะแบบลุยลงไปได้อะไรเงี้ยนะครับโอเคมันก็คงไม่ได้ถูกจุดประสงค์เท่าไหร่นะแต่ว่าในแง่ที่แบบสุดท้ายแล้วเราขี่จักรยานเราก็ขี่ในแบบที่เราอยากขี่นะมันก็คงไม่ต้องมาจำกัดกันว่าถ้าคุณใช้เฟรมแบบนี้จะต้องขี่แบบนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างนึงเลยคือราคาราคาถูกนะครับผมไม่พูดถึงราคาแล้วกันเดี๋ยวมันจะเป็นการเหมือนเปรียบเทียบว่าโอ้ถูกขนาดนี้หรือว่ายังไงแต่ว่าสำหรับผมนะก็ถือว่าถูกมากนะครับก็เลยขอให้เป็นเฟรมที่ผมสนใจในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ออกมาใหม่นี้นะครับโอเคก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องปั่นกินแฟร์ด้วยนะครับผมเองก็ตามดูอยู่เรื่อยๆนะฮะก็ขอให้มีผู้ติดตามมากขึ้นแล้วก็ทำคลิปผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาน่าสนใจแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเจอกันถ้ามีโอกาสนะครับขอบคุณครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Best Buy สองพันยี่สิบสาม ของพี่สุ่มที่พี่สุ่มเลือกก็เป็น Gravel
อืม
ใช่
จักรยาน gravel
ใช่จากที่ได้ฟังดูก็เป็นการเลือกโดยที่มุ่งเน้นไปทางการใช้ชีวิตประจำวัน เน้นไปทางแบบเลือก Gravel ที่น่าสนใจเป็นรถคันที่สอง ใช้การในการเดินทางในถนนที่มันไม่ใช่ถนน road bike แบบปกติที่มันแบบขรุขระก็คือในกรุงเทพ
อืมถนนกรุงเทพก็ที่รู้ๆกันอยู่ว่าถนนกรุงเทพเนี่ยมันก็ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมเองก็มองว่าจักรยาน gravel เนี่ยมันเป็นจักรยานที่ค่อนข้างใช้งานได้หลากหลาย
อืม
ไม่แค่เอาไปปั่นออฟโรดหรือว่าไปปั่น gravel อย่างเดียวมันสามารถเอาไปปั่น touring เอาไปปั่น bikepacking หรือว่ามีชุดล้อเสือหมอบชุดล้อที่เป็นยางเรียบขอบสูงเอาไปปั่นกับเพื่อนๆที่ปั่นเสือหมอบด้วยก็ได้ปั่นได้ดีไม่แพ้กันเลยก็ขอบคุณพี่สุนด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคำอวยพรด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ก็เรามาดูกันนะคะสำหรับ Best Bike ของพี่อาร์ตจาก The Nab Rider ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมอาร์ตจาก The Nab Rider เองครับก็ได้รับคำเชิญจากน้องน้ำค้างช่องปั่นกินแฟร์นะครับให้มาพูดถึงจักรยานเนี่ยที่ผมมองว่าเป็นจักรยานที่โดดเด่นที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากมากๆนะครับเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ได้ออกจักรยานหลากหลายรุ่นมากๆนะครับมีรุ่นที่น่าสนใจในจุดที่แตกต่างกันออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงรุ่นหนึ่งนะฮะที่ส่วนตัวแล้วผมเองยังไม่เคยได้ปั่นแบรนด์นี้นะแต่ว่าเอาเป็นว่าพอเขาเปิดตัวออกมาเนี่ยเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันว้าวแล้วมันโดดเด่นกว่าจักรยานหลายๆค่ายที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึง บี เอ็ม ซี Team Machine R ครับส่วนตัวที่ผมมองว่ามันมีความน่าสนใจเนี่ยคือหนึ่งเลยคือรูปลักษณ์ของเขานะครับตัวท่อนอนเนี่ยก็จะมีรูปร่างที่ออกแบบโฉบๆมากๆนะครับเป็นท่อตัดจากหนาแล้วก็เป็นท่อบางออกมาช่วงตรงกลางนะฮะช่วงคอก็จะเป็นช่วงที่มีความยืดลึกๆกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับรวมไปถึงตะเกียบหน้าที่โหมีความกว้างออกมาแบบเป็น shape เหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะซึ่งก็ไม่เคยเห็นค่ายไหนทำแบบนี้นะครับรวมถึงช่วงกะโหลกที่ลึกและใหญ่มากๆนะครับน่าจะช่วยการส่งแรงหรือว่าช่วยตัดลมอะไรได้ค่อนข้างดี และอีกจุดหนึ่งที่ผมมองและชอบเนี่ยคือช่วงหางหลังนะครับในจุดที่ตัวเฟรมเนี่ยมีการเชื่อมออกไปที่หางหลังเนี่ยมันดูเหมือนเป็นปีก แล้วมันดูแบบโคตร aero เลยนะครับซึ่งทาง บี เอ็ม ซี เนี่ยก็บอกว่าจักรยานรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีทั้งความเบานะครับเร่งก็ดี แล้วก็ยังมีความแข็งนะครับที่สามารถรองรับการส่ง power หนักๆได้ดีมากๆนะครับเขาบอกว่าเนี่ยคือ ultimate race bike นั่นคือจักรยานที่มีความสุดยอดสำหรับการแข่งขันเลยครับซึ่งถ้าเราจะมาพูดถึงจุดเด่นของเจ้าจักรยานคันนี้นะครับทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่ามันมีอยู่ สี่ อย่างด้วยกันเนาะหนึ่งเลยนะครับก็คือตัวตะเกียบหน้าที่มี shape เหมือนเป็นสี่เหลี่ยมที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะฮะจากการดีไซน์ที่เขาทำออกมาแบบนี้มันก็เพื่อที่จะทำให้ลดความแปรปรวนของอากาศที่อาจจะเกิดจากล้อหน้านะครับแล้วมันก็จะช่วยขับอากาศเหล่านั้นนะหลบเฟรมออกไปนั่นเองนะครับข้อที่สองเนี่ยก็คือในส่วนของ Integrate Handlebar นะครับซึ่งเจ้าแฮนด์ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วมันสวยงามอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้าหรือรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะเขาบอกว่าเขาทำ shape ของมันเนี่ยให้มีความ aerodynamic มากขึ้นนั่นก็คือมีความบางลงด้านบน แต่เขาไปเพิ่มความหนาที่ด้าน drop ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้รองรับการปั่นที่ความเร็วสูงๆได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและจุดที่สามนะครับนั่นก็คือ bottom bracket นะฮะ bottom bracket ของจักรยานรุ่นนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันจะมีความลึกมากลึกและกว้างมากๆนะครับนอกจากช่วยเรื่องของการส่งแรงแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันยังช่วยในเรื่องของการปัดลมออกไปจากเฟรมด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ aerodynamic นั่นเอง และส่วนที่ สี่ ส่วนสุดท้ายเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของหลักอานนะครับเขาบอกว่าหลักอานเนี่ยเป็นการดีไซน์ shape ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็หมายความว่ามันจะบางลงนะครับมีความลึกขึ้นแล้วก็น้ำหนักเบาลงด้วยนั่นเองนะครับก็นอกจากทั้ง aero ขึ้นแล้วก็ยังน้ำหนักเบาอีกด้วยนะครับรวมไปถึงอีกจุดหนึ่งที่ มีความใส่ใจมากๆเลย คือเขามีการใส่ตัวที่จะเอาไว้จับป้าย number การแข่งขันที่หลักอานซ่อนเข้าไปอยู่ในหลักอานด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหพิถีพิถันสำหรับนักแข่งจริงๆเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าผมชอบจักรยานคันนี้เป็นพิเศษนะครับ ตั้งแต่มองเขาครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันคลิกมากๆนะครับ ทั้งเรื่องของดีไซน์สีสันนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีที่เขามีให้เนี่ยผมว่า บี เอ็ม ซี Team Machine R เนี่ยน่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วกับ Best Bike ของพี่อาร์ตบอกได้คำเดียวว่าแน่นแน่นมาก
ตามสไตล์คลิปของพี่อาร์ตนะครับ ซึ่งพี่อาร์ตเนี่ยจะเป็นคนที่ข้อมูลแน่น จักรยานที่พี่อาร์ตเลือกเนี่ยก็จะเป็นจักรยาน aero ใหม่จาก บี เอ็ม ซี ซึ่งยังไม่เห็นในบ้านเรา
ยังค่ะ ไม่เคยเห็นใช่
เนาะ ใครอยู่ในวงการนี้มานานเนี่ยจะรู้ว่า บี เอ็ม ซี เนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ๆ ไม่เหมือนชาวบ้านมาตั้งนานแล้ว สมัยนี้เราจะเห็นว่าจักรยานหลายๆรุ่นเนี่ยจะมี drop seat stay นะครับ หรือว่าตะเกียบท่อนั่งเนี่ย จะเป็น drop ลงมา
อืม
เพื่อทำให้ปั่นสบายขึ้น
อืม
แล้วก็ตอบสนองได้ดีขึ้น ซึ่ง บี เอ็ม ซี เป็นแบรนด์แรกๆเลยที่ทำมาก่อน
อ๋อ
เออ รุ่นใหม่นี้ก็เหมือนกัน ก็จะเห็นว่าตะเกียบกว้างแทบจะเป็นสี่เหลี่ยมเลย
อืม
แล้วทรง aero จ๋ามาก แต่น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมาก ถ้าเทียบกับหลายๆแบรนด์ก็ยังถือว่าเบา ถ้าสังเกตเนาะในจักรยานโดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยที่เปิดตัวกันมาเนี่ยเขาจะเริ่มเน้นไปที่ one bike
อืม
หรือว่านิยามที่ Specialized เคยใช้ก็คือ one bike to rule them all ก็คือแค่คันเดียวเบาด้วย
อืม
aero ด้วย
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่อาร์ตด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็จบกันไปแล้วสำหรับหนุ่มๆ <laughs> นะครับ นี้มาถึงตาผู้หญิงกันบ้าง ซึ่งอ่ะเริ่มที่น้ำค้างก่อนเลย
ค่ะก็สำหรับน้ำค้างนะคะน้ำค้างเลือกเป็นตัว Cannondale Super Six Lab เจ็ดสิบเอ็ด
อืม
ค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชอบรถ performance อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะชอบรถ aero มากกว่ารถไต่เขา
อืม
อืมแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วอ่ะปกติแล้วรถ aero มันจะมีความหนักแต่ว่าเราอ่ะอยู่เชียงใหม่ ก็ขาดไม่ได้เลยก็คือการปั่นขึ้นเขา
อืมขึ้นดอย
เพราะฉะนั้น คือปั่นขึ้นดอยแล้วทีเนี้ยพอถ้ารถมันหนักมันก็เลยค่อนข้างที่จะ มีผลกับการขึ้นเขาค่อนข้างเยอะ ก็ไปเจอตัวอ่า Cannondale Super Six Lab เจ็ดสิบเอ็ด ชอบตรงที่เขา ออกแบบมาเพื่อความ aero ก่อน แล้วค่อยทำให้น้ำหนักมันเบา โดยตัวเฟรมอะใช้คาร์บอนที่เรียกว่าตัวคาร์บอนซีรีส์ศูนย์ตัวคาร์บอนอะมีความเบาแล้วก็ stiff มาก
อืม
ซึ่งมันตอบโจทย์สำหรับการที่รถ aero แล้วน้ำหนักเบา ตัวเฟรมอะค่ะไซส์ใหญ่สุดอะมันจะหนักอยู่แค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกรัมไซส์ใหญ่สุดนะถือว่าค่อนข้างเบามาก
อืม อืม
แล้วก็พอมันเบา แล้วเป็นรถ aero ที่เบาอ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับการใช้งานก็คือ one bike ได้ทุกอย่าง อืม ก็เลยชอบชอบตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เลือกอะค่ะ ก็คือชอบตัวทรงของเฟรม มันดูเรียบ แต่ว่ามันดูหล่อ
อืม
อืม มันดูแบบโห ดูแล้วแบบน้องคันนี้หล่อมากเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ชอบตรงที่แบรนด์เขาเคลมว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อ road race
อืม
พี อาร์ เค โอ เอ็ม และ Winning โอ้โห
อืม
โดนมากค่ะ ก็อันเนี้ยค่ะ เหตุผลแล้วก็จักรยานที่เลือกเป็น Best Bike ของตัวเองในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ
อืมเป็น Super Six นะครับ Super Six Evo คือ
อื ม
Super Six เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจักรยานแข่งของ Cannondale มานานแล้ว
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็น Super Six รุ่นเก่าๆตั้งแต่สมัย rim brake แล้วเนี่ย คือถือว่าเป็นหนึ่งในจักรยานที่เบาอันดับต้นๆของโลกเลย คือมีสเปคดีประมาณหนึ่งนี่คือจะลงไปหกกิโลไปปลายๆเกือบทุกคันเลย เพราะเฟรมมันเบามาก
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าสาวๆอีกสองคนจะเลือกรถอะไรกัน
ชื่อเอมม่านะคะ and
เพราะมี
<laughs> เราเป็น brand am ของ พี เอ็น เอส แล้วก็ถ้าจะเลือกจักรยานเราไม่เหมือนกันแน่ <laughs> เดี๋ยวเอมม่าจะของเอมม่าเป็น Cannondale Lab เจ็ดสิบเอ็ด
ของปอมเป็นมาโดนตัวล่าสุดอะค่ะ
ที่เลือกตัว Cannondale Lab เจ็ดสิบเอ็ด is because it's เบา แล้วก็เร็วมี aero ด้วย คือเหมาะกับทุกแบบสไตล์ปั่น เพราะว่าเอมม่าชอบขึ้นเขาแต่ก็ชอบทางเรียบ so Cannondale's the way to go.
ของปอมจะเป็นมาโดนที่เป็นตัวล่าสุดมันจะกึ่ง aero หน่อยๆเพราะว่าเป็นคนชอบปั่นทีที่อยู่ทางเรียบเป็นส่วนใหญ่แต่มันก็คอขึ้นเขาได้ไม่หลุดค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ก็ Best Bike สำหรับพี่ปอมมี่แล้วก็เอมม่า
ก็ของเอมม่าก็เป็นรุ่นเดียวกับที่น้ำค้างเลือก คือเอมม่าเนี่ยเขาใช้อยู่แล้ว
อืม
เนาะก็ไม่แปลกที่ที่เอมม่าจะเลือกเพราะว่าด้วยสเปคด้วยอะไรต่างๆเนี่ยของเอมม่านี่ค่อนข้างจะเป็น top spec แล้ว
อืม
แล้วคือการตอบสนองต่างๆของจักรยานนี่คือเนาะขึ้นเขาได้ปั่นทางเรียบได้
ใช่
โดยโดยความที่ว่ามันเป็นรถที่น้ำหนักเบาแล้วก็มีความ aero ส่วนของปอมมี่ของปอมมี่เนี่ยเป็น Trek Madone เอส แอล อาร์ ในวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยเราก็ไปเห็นรถมาแล้ว ไปดูรถน้องมาแล้ว ถือว่าเป็น aero ที่น้ำหนักก็เบาเหมือนกัน เจ็ดกิโลต้นๆเอง
เจ็ดจุดหนึ่ง
อย่างที่ปอมมี่บอกก็คือไม่หลุด
ไม่รู้
<laughs> ขึ้นเขาก็ตามได้แต่ไม่หลุด
ไม่รู้
<laughs> โอเค ขอบคุณสองสาวมานะที่นี้ด้วยนะครับ
จบกันไปแล้วเนาะสำหรับ Best Bike ที่พวกเราแล้วก็แขกรับเชิญทุกท่านเลือกมาในวันนี้นะคะ แล้วจักรยานแห่งปี ส สองพันยี่สิบสาม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆเป็นตัวไหน อย่าลืมมาคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ
ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอบคุณพี่สุ่มนะครับ จาก Zummy the Cyclist พี่Jeffreyจาก Bicycle Diary พี่อาร์ตจาก The Nab Rider แล้วก็สองสาวจาก พี เอ็น เอส Emma แล้วก็ปอมมี่นะครับ ก็ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันเนาะแสดงความคิดเห็น นะครับ เกี่ยวกับจักรยานแห่งปีสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา
และที่ขาดไม่ได้นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ ปาล์มไบค์แล้วก็ V Sport Code นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ Follow ตามช่องทางต่างๆ ทั้งของเราแล้วก็ของแขกรับเชิญนะคะ ที่มาร่วม collab กับเราในวันนี้ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะใน อี พี ถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ ปาล์มจากปาล์ม Bicycle Channel ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงรถที่ขายดีประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับผม อันนี้จะก้ำกึ่งระหว่าง ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ด้วย เพราะว่าของเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อท้ายปี รถแห่งปีนะครับผม หลายๆ คนอาจจะพูดถึงแบรนด์ high-end อะไรต่างๆ แต่ตามสไตล์ของปาล์มไบก็คือของดีในราคาประหยัดถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นแบรนด์แห่งปีที่เป็นเสือหมอบนะครับผมปีนี้ผมขอยกให้กับตัว Java Fuoco ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาเป็น Gen สาม หรือ Gen สี่ แล้วแรกๆ Gen แรก ๆ นะครับผมก็จะเป็นพวกเกียร์ดึงสายทั่วไป พัฒนาขึ้นมาขายดีสุดๆ ก็คือมาพร้อมกับตัวเบรกที่เป็น แอล ทู อาร์ เอ็กซ์ Hydraulic นะครับผมขายกันแค่ สามหมื่น ห้าพันเก้าร้อย นะครับผมราคาประหยัดมากมายขายดีมาก ดีจนขายหมดโกดังอะนะครับผมแล้วก็ออกมาปีใหม่ก็คือตัว Fuoco หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดศูนย์สองศูนย์ ที่ได้ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า สิบสอง Speed Hydraulic นะครับผมเนี่ยที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาทั้งคันอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นในราคาเงินสด ก็ยกให้ว่าคันเนี่ยเป็นจักรยานแห่งปีเลยนะครับ Shimano สิบสอง Speed คาร์บอนไฟเบอร์ ยู ซี ไอ ล้อคาร์บอนนะครับ แกน สิบสอง ดิสเบรกซ่อนสาย คุ้มค่าสุดๆนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายหลายๆ คนก็อยากได้นะครับผมอย่างเช่นคนไซส์เล็ก สี่สิบสามจุดห้า สี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้นะครับผมไม่มีของ ก็หวังว่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมถ้าพูดถึงว่าแห่งปีอะไรขายดีสุด ปีนี้ผมยกให้ Java Fuoco ครับ